สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ฉันก็ได้แนวกินแลงให้ลูกชายกินนะจ๊ะ ก็คือผัดหอมใหญ่ใส่หมูสับ ลูกชายบอกว่าอยากกินผัดกะเพราพะนะ แต่ว่าผัดกะเพราในที่นี้ของลูกชายฉันก็คือผัดหอมใหญ่ใส่หมูสับนะจ๊ะ บ่ใส่ใบกะเพราพร้อม แต่ก็บ่เผ็ด อันดับแรกเราก็ใส่น้ำมันลงไป ตามด้วยกระเทียมที่เราตำไว้แล้วเราก็เอาลงไปใส่ผัดกับน้ำมันให้มันหอมๆจักหน่อยนึง แล้วเราก็ใส่หมูสับลงไป แล้วก็คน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  จากนั้นเราก็เติมน้ำจักหน่อยนึงบ่ให้มันแห้งไป เสร็จแล้วเราก็ใส่หอมหัวใหญ่ลงไป หอมหัวใหญ่ก็บ่ต้องหั่นตอนใหญ่คักเด้อ หั่นตอนพอดีพอดี <laughs> บ่น้อยบ่ใหญ่ เสร็จแล้วเราก็ผัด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  น้ำมันบ่มีเราก็เติมน้ำลงไปจักหน่อยนึง นี่ แต่ว่าลูกชายน่ะมักใส่น้ำหลายๆ กินกับข้าวเจ้า เราก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปให้มันมีสีสันจักหน่อย แล้วเราก็ผัดจนหมูกับหอมหัวใหญ่สุกเนาะ ผัดผัดผัดไปเรื่อยๆ ให้มันมีกลิ่นหอม จากนั้นเราก็มาปรุงรสด้วยน้ำตาล เราใส่น้ำลงไปก่อนเด้ เพราะว่าน้ำมันแห้งอีกแล้ว เราก็มาปรุงรสด้วยน้ำตาล ซอสฝาเขียวจักหน่อยนึง ซีอิ๊วขาว เสร็จแล้วเราก็ผัดผัดผัดไปอีก ตามด้วยซอสหอยนางรมนะจ๊ะ นี่ลงไปแล้วเราก็ซิมเบิ่งว่ามันแซ่บไป โอ้ ถ้าแซ่บแล้วเราก็ตักขึ้นใส่จานเสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า ผัดหอมหัวใหญ่ใส่หมูสับ